สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง Biker Siam นะฮะ มาต่อกับ อี พี ที่สองนะครับ ที่ผมได้คว้าน ได้ถอดประกอบลูกสูบนะครับ ของโซนิกที่ลูกติดนะครับ วันนี้ก็มาเป็น อี พี ที่สองนะครับ ห่างหายกันไปเป็นเดือนนะครับ เพราะว่าต้องขอโทษทีนะครับ ผมทำงานนะครับ ซ่อมรถนะครับ ตอนนี้ได้อุปกรณ์ได้ของมาแล้วนะครับ ของมาแล้วเราไปเช็คของกันดีกว่านะครับ นะครับ ตัวนี้ก็มาเป็น นะครับ ไอ ดี เสียนะครับ วาล์ว ไอ ดี เสียก็ได้ทำการอัดอัดใหม่นะครับ อัด ไอ ดี เสียใหม่นะนี่ จากครั้งที่แล้วนะครับ มัน ไอ ดี ไอเสียขาดนะครับ เขาก็ได้เปลี่ยน ไอ ดี ไอเสียให้ผมนะฮะแต่ตรงนี้ก็ได้ทำการปัดนะครับ เขาก็ได้เช็ด นะครับ แล้วก็เซาะร่องใหม่นะครับ เห็นไหม โทษทีนะฮะเริ่มการเซาะร่องใหม่ให้ลึกกว่าเดิมนะครับ นี่นะครับ นี่ ที่เขาแถมมาให้ก็มีก็ไม่ได้แถมนะครับ ตัวนี้คือปะเก็นนะฮะ ปะเก็น ปะเก็นของโซนิกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นฝานะครับ แล้วก็ตัวนี้มาเป็นปะเก็นนะครับ ปะเก็นรองตรงนี้นะฮะ นี่นะ แต่เรา ตัวนี้ผมต้อง ต้องไปดูเดี๋ยวผมรีวิวไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังนะฮะ ตัวนี้ผมยังไม่ใส่นะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้มาอีกชิ้นหนึ่งนะฮะ ตัวนี้เป็นปะเก็นเสื้อสูบนะครับ เห็นไหม เป็นปะเก็นเสื้อสูบนะครับ แล้วก็จะมีพวกบูทบูทอันพวกนี้พวกบูทนี่ ไอดีเสียนะครับ ไอดีเสียเราไม่ใช้นะครับ เขาใส่มาให้เราเนี่ย นี่คือ บิลครับผมที่จ่ายมานะ ซ่อมทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ซ่อมทั้งหมดนะ ก็จะมี วาล์วนะครับ ลูกสูบนะครับ ก็มา ตอบคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะครับ ที่ เพื่อนๆนะครับคอมเมนต์มาว่าโซนิกนะครับ ไม่ต้องตีปอกครับผม ไม่ต้องตีปอกนะครับ ตอนนี้ที่ผมไปทำมาคือลูกไซส์สี่ร้อยนะครับ หกสิบสองมิลนะ ตอนนี้คือไซส์สุดท้ายแล้วนะครับ ตัวนี้คือไซส์สุดท้ายแล้วนะ ลูกสี่ร้อยนะครับ ตีเป็นมิลก็ หกสิบสองมิลนะครับ หกสิบสองมิลนะ ลูกหกสิบสองมิล ไซส์สี่ร้อย แต่ตอนนี้ผมไม่ได้มีลูกสูบมาให้ดูนะครับ เกิดเมื่อวานนะครับ ผมไปทำมา แล้วผมจะประกอบได้เมื่อวานนะครับ ทีนี้มีเด็กนะครับ เด็กอีเด็กที่ร้านของ ร้านช่างนะครับ เขาได้คว้านลูกสูบให้ผมผิดนะครับ เขาไปคว้านนะครับ เกินปอกนะครับ เขาก็เลยจะต้องทำการตีปอกใหม่ให้ผมนะครับ แล้วก็ยัดปอกเดิมนะครับ ครั้งแรกเขาแนะนำมาว่า ให้ผมใส่ลูก ห้าสิบแปด มิลนะครับ คือลูก standard ของโซนิกนะครับ เราจะไม่ต้องไปซื้อ ปะเก็นนะครับ นี่ ปะเก็น ปะเก็นทองแดงนะครับ มันจะมันจะหนากว่านี้นะครับ ประมาณสองมิลนะฮะ เพื่อเสริมตัวนี้นะครับ ไม่ให้มันเคกกับลูกสูบนะครับ ไม่ให้มันเคกกับไอดีเสียนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดน้องๆนะครับ อยู่ในเมืองนะฮะหรือว่ามีร้านโรงกลึงนะครับ ให้กลึงหัวลูกสูบตัวนี้ก็ไม่เป็นไรเหมือนกันนะครับ ให้เขากลึงให้ให้ก็ได้นะครับ แต่ว่าบ้านผมเป็นบ้านนอกนะครับ ก็เลยไม่มีโรงกลึงนะครับ เขาก็เลยต้องทำแก้ปัญหาแบบนี้ครับ เสริมตัวนี้ครับผมสองแผ่นนะครับ เสริมตัวนี้สองแผ่นนะฮะมันก็จะหนาผิดปกตินิดนึงนะครับ จะบอกเขาเขาว่าจะบอกคนอื่นว่าไม่ทำเครื่องมาตัวนี้มันก็ไม่ได้แล้วนะ กินหนาขนาดนี้นะครับ ทีนี้ผมก็จะได้ไปเอาชุดลูกสูบนะครับ ตอนเที่ยงนะ ผมก็จะประกอบวันนี้เลยนะครับ อี พี ที่สองน้องก็จะได้ดู อี พี นี้นะ อี พี สองผมก็แค่มาเล่านะว่ามันทำอะไรบ้างนะครับ ราคาเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำเฉพาะเครื่องนะ บวกตัวนี้ไป หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ใช่ไหมครับ แล้วบวกกับแคมที่ผมเพิ่งแล้วผมเปลี่ยนมาก่อนหน้านี้วันหนึ่งนะครับ ก็ตัวนี้มันก็จะราวหกร้อยนะครับ มันก็จะเป็น พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เกือบ สองพัน ถ้าเกิดนี้อันนี้ยังไม่จบนะครับน้องๆก็จะต้องมีน้ำมันเครื่องนะครับ อีกหนึ่งลิตรนะครับ ก็ประมาณหนึ่งร้อยสิบ บาทนะฮะก็ประมาณ สองพัน นะครับ ประมาณ สองพัน ถามว่างบตัวนี้ถ้าเกิดน้องๆมีเงินนะครับ ไม่ทำเองก็อาจจะบวกค่าช่างค่าอะไรก็ประมาณสัก สี่พัน ห้าพัน นะครับ ผมที่ผมเจอมาครั้งล่าสุดลูก สามร้อยห้าสิบ นี่ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ ก็ หนักหนักหนักกว่าการนะครับหนักกว่าการอยู่นะครับเขาก็ทำอะไรก็ไม่แตกต่างอะไรจากเดิมนะครับ แค่ว่าคว้าลูกสูบให้ผมนะครับ เปลี่ยนแคมแค่นั้นเองนะครับ ตอนนี้ผมก็ไปเปลี่ยนแคมมาเหมือนกันนะเหมือนมันก็เหมือนเราทำเองนะครับ นี่น้องมันก็แล้วแต่น้องๆนะว่าน้องจะอัพซีซีไปเลย หรือว่าจะยังไงนะครับ เพราะว่าไหนๆก็พังแล้วน้องอาจจะอัพเป็นลูกโตก็ได้นะครับ อย่างเวฟละสิบนี่ก็อัพสักห้าสิบสามมิลเนี่ยนี่ก็โตสุดๆแล้วนะนะ อี พี ที่สองผมก็ขอสักสี่ สี่นาทีห้านาทีนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยว อี พี สามผมจะมาประกอบเครื่องให้ดูนะครับ ก็จะได้ลูกสูบเดี๋ยวผมจะมารีวิวลูกสูบตอน อี พี ที่สามแล้วกันนะครับ อี พี นี้ก็ดูแค่ ไอ ดี เสียไปก่อนนะ <laughs> ยังไม่ได้นะครับ ก็นิดนึงเศร้านิดนึงนะครับ วันนี้ผมต้องหยุดงานนะครับ เพื่อมาถ่ายวิดีโอแล้วก็ไปเอาพวกชุดลูกสูบนะครับ ผมต้องหยุดงานเนาะเพราะว่ามันจอดไว้เป็นเดือนนะครับ ส่วนนะครับ เอฟ ซี นะครับ ทุกคนนะฮะก็ผมก็ขอบคุณนะครับ ที่มากดติดตามผมนะ ถึงว่ามันจะไม่ได้เยอะนะฮะยี่สิบกว่าคนนี่ก็จะปกติมันมีแค่สองถึงสามคนนะครับ นี่ก็แป๊บเดียวนะครับ เพิ่มมายี่สิบกว่าคนนี่ผมก็ดีใจนะครับสำหรับคอมเมนต์นะครับ เอฟ ซี นะครับ ก็ขอบคุณมากครับผมผมก็ตั้งใจทำคลิปนะครับ ก็อยากอยากชมคลิปแบบไหนนะครับ รีวิวรถหรือว่ายังไงก็คอมเมนต์มาทางด้านล่างได้นะครับ ส่วนนะครับผมจะมาตอบคอมเมนต์ด้วยนะฮะถือกล้องครับผม ผมไม่ได้มีที่ถือกล้องนะครับ ก็รู้ว่าผมเพิ่งเปิด channel ใหม่นะครับ ผมทำจากในมือถือนะครับ ในมือถืออย่างเดียวเลยนะฮะถ่ายมือถือนะครับ แล้วก็ตัดต่อในมือถือเนาะก็ก็ขอบคุณนะครับสำหรับหนึ่งคอมเมนต์นะครับหนึ่งหนึ่งยอดวิวนะฮะก็สำหรับนะครับ สายคันเร่งโซนิกนะครับที่ได้ สามพัน วิวนะครับก็ขอบคุณมากนะครับถึงว่าคนดูจะไม่ติดตามแต่เข้ามาดูกันผมก็ชื่นใจนะแป๊บเดียวนะครับ สามพัน วิวแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด ติดตามผมไว้ทางล่างๆนะครับแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ